เนี่ยเป็นครั้งแรกของ Dream Team เลย ที่ไม่มีรุ่นพี่เขาเจ็ดเซียนอยู่ด้วยเลยค่ะ ก็เลยจะเป็นตื่นเต้นมากกว่าเดิม ไม่นิดแหละ เยอะเลยอะค่ะ จริงๆเรามีความกดดันไปอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ต่างประเทศเองอย่างฟิลิปปินส์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ผลักความกดดันมาให้เราอยู่แล้ว ด้วยการที่เขาก็ออกสื่อมากมายว่าเขาไปเก็บตัวต่างประเทศอย่างงี้ ตามที่เราเห็นข่าวอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่า เขามีกลยุทธ์หรือพัฒนามากแค่ไหน แต่พอไปเล่นแล้วปุ๊บมันเหมือนกับว่า ด้วยตัวเขาเองก็เหมือนกับเป็นการ study อะค่ะเหมือน learning อะไรใหม่ๆ เช่นกัน มันก็เลยกันว่าเขาก็มาเข้าทางเรามันเลยทำให้เราเล่นง่ายขึ้น กับทีมอื่นต่างๆ เหมือนกันเขาก็พร้อมที่ จะพัฒนามาเพื่อที่จะ สู้กับทีมไทยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะประมาทไม่ได้ คือจริงๆกดดันนะ กดดันเพราะว่าทำไม เพราะว่าที่เราเจอเขารอบแรกเนี่ยเราชนะไป 3-1 ซึ่งเราไม่น่าเสียเซตไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็เลยเป็นความกดดันให้รอบชิงอ่ะเราต้องทำให้ได้ดีมากขึ้น โดยการที่ไม่เสียเซตเลย คือตั้งไว้เลยตั้ง target ของตัวเองเลยว่าจะไม่เสียเซตให้เวียดนามเลยในนัดชิงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในเซต2นี่ซึ่งทุกคนเนี่ยหวาดเสียวกันหมด อันเนี้ยเรารู้ ซึ่งในสนามเราก็บอกว่าไม่ได้นะไม่ได้นะ เราคุยกันเราต้องช่วยกันเราห้ามเสียเซตด้วยความที่น้องๆก็ professional อะค่ะ แล้วทุกคนก็มีศักยภาพที่ดี ก็เลยทำให้ในเซต2เนี่ยเรากลับมาแล้วก็คือนำห่างไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จบด้วย 3-0 ก็ไม่มีอะไรต้องปรับเยอะมาก แค่คุยว่าตอนนี้เรากำลังเดินมาในทิศทางไหน แค่กลับมาบอกน้องๆว่า ตอนนี้พวก ที่ไปซีเกมกลับมาเนี่ยเรากำลังประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราได้ซ้อมเตรียมก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแค่มา meeting กันเนี่ยน้องๆที่อยู่ที่ไทยเนี่ยคือไม่ต้องปรับอะไรมากเลย เพราะว่าเราเล่นแผนเดียวกันหมด ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นก้าวแรกของชุดพวกเราจริง ๆ ที่เริ่มเดินทางในเส้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกภูมิใจกับตัวเองกับทีม กับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการแข่งในรอบนี้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่า ชุดเนี้ยเป็นชุดแบบพวกเราล้วนๆเลยอะไรเงี้ยค่ะที่ซุ่มซ้อมกันมานะคะก็แบบที่ไม่มีพี่เจ็ดเซียนก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่สามารถรักษาแชมป์ไม่ได้ค่ะก็คือเหมือนเซตแรกอะเขาแพ้เราไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็ต้องฮึดขึ้นมาเป็นธรรมดาทีเนี้ย คือเขาก็ละเอียดขึ้นแล้วก็ด้วยความเราอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วกองเชียร์แล้วเขาแข่งในบ้านด้วยแล้วกองเชียร์เขาก็แบบ โห่เสียงดังอะไรเงี้ยทำให้นักกีฬาเขามีกำลังใจแต่ว่า เราก็สามารถแก้ไขสถานการณ์กลับมาชนะได้ค่ะ
ค่ะก็รายการต่อไปของเราก็เป็น VNL นะคะ ก็คือเนี่ยแมตช์ซีเกมที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่จริง ๆ เลยเพราะว่าตั้งแต่เรากลับมาจากต่างประเทศกันก็คือ เรามีเวลาซ้อมรวมทีมกันจริงๆกับประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วการที่เราได้ไปซีเกมก็เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ ให้เราแบบเรียนรู้ระบบ ให้มันแบบมีความแบบเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น ซึ่งหนูคิดว่าการไปซีเกมครั้งนี้มันก็ส่งผลต่อ VNL ที่จะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าชินในรูปแบบเกมมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะห่างหายกับการแข่งไปนานอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนูว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ดีค่ะ
ครับ